ผมวิชัย จิตต์เสรีนะฮะรายการพบสถาปนิกยังอยู่ในซีรีส์การตรวจงานด้วยตนเองนะฮะเพื่อไม่ให้ผู้รับเหมาเอาเปรียบแล้วก็สามารถอธิบายคุยกันรู้เรื่องนะฮะอันนี้ก็มาถึงในการเทคอนกรีตแล้วนะฮะตอนที่แล้วผมอธิบายเรื่องส่วนผสมต่างๆของปูนซีเมนต์นะฮะว่ามีส่วนอะไรบ้างนะการใช้ปูนซีเมนต์ให้ถูกต้องกับการใช้งานนะฮะวันนี้จะมาอธิบายถึงการเทที่ถูกต้องนะวิธีการที่ถูกต้อง เริ่มเลยเนี่ยนะฮะไอ้แม่แบบ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะฮะสำหรับการเท แม่แบบตัวนี้ ต้องสะอาดนะฮะแล้วก็ควรจะทาน้ำมันนะฮะหรือชุบน้ำให้พรมน้ำก็ได้ให้ชุ่มไว้ก่อนเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลาเราเทคอนกรีตเข้าไปเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะดูดน้ำในคอนกรีตที่เราผสมไว้นะออกแล้วมันก็จะเกิดการแตกร้าวนะฮะตัวนี้อย่าลืมนะฮะ แล้วก็ เพื่อไม่ให้ส่วนผสมของคอนกรีตเนี่ยเปลี่ยนไปนะฮะไม่ควรเทตอนฝนตกหนักนะฮะเพราะฝนตกหนักเนี่ยน้ำที่เรา กะไว้เนี่ยตวงไว้เนี่ยกี่ส่วนกี่ส่วนเนี่ยเจอน้ำฝนเข้าไป อัตราส่วนเปลี่ยนหมดนะฮะงั้นความแข็งแรงก็จะหายไปหมดนะฮะ แล้วก็การผสมเนี่ยก็ไม่ควรทิ้งไว้นานนะจนแข็งนะฮะเทไม่ได้อันนั้นก็เทไม่ได้นะฮะหรืออยู่ดีๆบอกว่า มันข้นไปเอาน้ำใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะฮะควรจะผสมครั้งเดียวให้ครบเรียบร้อยแล้วก็เทเลย นะฮะส่วนในกรณีที่ เททิ้งไว้แล้วก็เทไม่เสร็จนะฮะ ในกรณีที่มันเยอะมากนะฮะเราก็สามารถที่จะเทต่อเนื่องได้นะฮะโดยการทำความสะอาดไอ้ส่วนที่เราเททิ้งไว้ก่อนนะให้เรียบร้อยแล้วก็ทำน้ำปูนที่เข้มข้นหน่อยนะฮะราดลงไป นะฮะแล้วเราก็เทต่อเนื่องเข้าไปนะฮะมันสามารถที่เชื่อมต่อกันได้อันนี้ก็เป็นวิธีในการเท ทีละครั้งทีละครั้งได้นะฮะ ส่วนการเทที่ถูกต้องเนี่ยเวลาเทจริงๆเนี่ยควรจะมีลูกปูนนะฮะหนุนไอ้เหล็กให้มันลอยขึ้นมาจากแม่แบบข้างล่าง งั้นถ้าไม่มีลูกปูนตัวนี้เนี่ยเหล็กมันก็จะจมลงไปข้างล่างการรับแรงก็จะเพี้ยนไปเพราะว่าคอนกรีตเนี่ยมันไม่สามารถหุ้มเหล็กได้ต่อเนื่องทุกจุดนะฮะตัวนี้สำคัญนะฮะถ้าไม่มีลูกปูนตัวนี้เนี่ยการเทก็จะไม่คอนกรีตแล้วก็การรับแรงก็จะไม่ถูกต้องนะฮะ ส่วน จะให้ดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะเวลาเทพวกนี้เนี่ยควรจะมีเครื่อง นะฮะเครื่องเขาเรียกเครื่องสั่น นะฮะเครื่องสั่น เพื่อให้คอนกรีตเนี่ย สามารถเข้าไปในทุกซอกทุกมุมนะบางมุมเนี่ยบางทีเข้าไม่ถึงนะฮะพวกนี้เครื่องสั่นเครื่องจี้เข้าไปนะฮะ ตัวนี้จะได้มาตรฐานกว่าที่จะเอาไม้แบบขยะขยะใหญ่นะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะผมแนะนำให้ใช้ เพราะเวลาเทเข้าไปแล้วเนี่ยเนื้อปูนแกะออกมาเนี่ยมันจะสวยนะฮะไม่มีเหล็กโผล่ไม่มีหินไม่มีทรายโผล่มาให้เห็นนะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาโผล่มาจริงๆเนี่ยใช้ไม่ได้นะฮะอาจจะต้องซ่อมแซมหรือถ้าหนักก็อาจจะต้องทุบทิ้งเลยงั้นตัวจี้คอนกรีตตัวนี้สำคัญมากนะฮะในการทำงานเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าท่านมีปัญหานะฮะเกี่ยวกับงานโครงสร้างหรือปัญหาอื่นๆก็ได้นะเกี่ยวกับงานสถาปัตย์สามารถ inbox เข้ามาได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ จากรายการพบสถาปนิกได้ครับ